อย่าแกล้ง
มันจะหกนะ
ตอนนี้มันเหมือนเป็นเกมสำหรับเขา
อืม
เหมือนตอนนี้เขาเล่นเกมอยู่ ถ้าเขาพูดต่อหน้า กล้องพูดต่อหน้าคนอื่นว่า เลือกแตงโมอะไรอย่างเงี้ย แบบเค้กก็จะเสียหน้า เขาก็เลยอยากรักษาหน้าเค้ก
อืม เค้กเอาไว้
เพราะเค้กไม่เคยทำให้เขาเสียใจทำไมเขาจะต้องไปทำให้เค้กเสียใจด้วยเปิดโปงความจริงว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงคงคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกมั้งหล่อมากมั้งเลือกได้คือชอบพี่เค้กเพราะแบบแค่รักษาน้ำใจแค่นั้นแหละแต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาชอบแตงโมก็พี่แตงโมก็ต้องเลือกเบนอยู่แล้วปะไม่ได้สงสัยอ่ะเขาก็ปากอย่างใจอย่างมาตลอดเขาก็ acting อ่ะ เบื่อ เล่นละครดูกันไม่ออกอะค่ะว่าเขาเล่นละคร
อ๋อ ไอพี่เบนซ์มันอยู่ห้องนี้ห้องไอโม จับโจรไว้จับโจร จับโจร พูดตรงๆนะถ้าสมมติเขามี something กับแตงโมแล้วเขาทำกับแตงโมอย่างนี้หนูเป็นหนูหนูเป็นแตงโมหนูก็ไม่เอาเขานะ